ถ้าแม่นชีวิตนี้เลือกเกิดได้ เราคงสิบ่อยากเกิดมาบนครอบครัวที่มันทุกข์ยาก บนครอบครัวที่มันลำบาก ก็เพราะว่าความทุกข์ยาก ความลำบาก จึงเฮ็ดให้เราได้หอบผ้าหอบผ่อน หนีจากบ้านเกิดเมืองนอน หนีจากพ่อจากแม่ เพื่อที่สิไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้านไกลถิ่น ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ผมเชื่อว่าทุกคนอยากกลับบ้าน แต่มันยังบ่ถึงเวลาแม่นบ่ครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บช่วงกำ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเก็บ ตั้งใจกำ เพื่อที่สิหอบความฝันกลับมาฝากพ่อฝากแม่ หอบความสำเร็จกลับมาฝากพ่อตู้แม่ตา หลายคนก็ย่อมมีอาชีพที่แตกต่างกันไป